ก็ไม่ยังไงนะ มีแซวนิดหน่อยแต่ก็
ไม่ห่วงแบบว่าไม่
โอเค
ความรักสุกงอมกำลังพอดี ไม่มากเกินไป และไม่น้อยจนเกินไปสำหรับคู่รักหวานแหววแม่นายเบลล่าราณีแคมเปญและพี่หมื่นล้านวิลชวิณ เจียรวนนท์ที่เขาพบเจอกันในเวลาที่ใช่และเหมาะสม คุณเขาก็ปิ๊งรักแม่นายตั้งแต่แรกพบ จริงจังชัดเจนว่ารักเบลล่ามาก ที่แอดก็คิดว่าการสัมภาษณ์ของเบลล่าล่าสุด วันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาก็มีลุ้นมากนะคะ งานแต่งใกล้ฉัน สัญญาณลั่นระฆังประตูวิวาห์มากค่ะ เขาอาจจะมั่นหมายขอแต่งงานกันในปีนี้ หรือไม่ก็ปีหน้าก็ได้นะคะ เพราะความสัมพันธ์ดูใกล้ชิดที่ไม่ได้เรียกว่าแฟน แต่เป็นคู่ชีวิตกันแล้ว ที่แอดก็จับสังเกตได้ว่าตอนแม่นายเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณวิลก็มีเขิน และมีช่วงที่เสียงเปลี่ยนเล็กน้อย แถมหัวเราะอยู่หน่อยๆ เมื่อนึกถึงโมเมนต์ดีๆ ตอนไปเที่ยวด้วยกัน ขนาดคุณเขาไว้หนวด แม่นายยังแค่เซอร์ไพรส์นิดๆ แค่บอกว่าถ้าไว้ยาวกว่านี้จะไม่เรียบร้อย คุณเขาก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง ตามประสาคนดื้ออ่ะนะคะ แต่โดยรวมแล้ว แม่นายก็มองว่าพี่หมื่นล้านลุคไหนก็หล่ออยู่ดี ส่วนทางด้านคุณวิลก็ไม่หึงที่แฟนสาวใส่บิกินี่ทูพีซสุดเซ็กซี่ นั่นก็เพราะว่าคุณเขาเคารพความมั่นใจของแฟนสาวตัวเอง และอย่างสุดท้ายที่แอดก็คิดว่าแบบนี้มันน่าลุ้นมากนะคะ เพราะแม่นายเผลอเรียกคำว่าเราใช้แทนเรียกตัวเองกับคุณวิล ไม่ใช่คำว่าฉันและเธอ แต่เป็นคำว่าเราแบบชัดเจนมากเลยล่ะค่ะ ที่แอดจะขอเกริ่นเล่าหน่อยด้วยกันนะคะ โดยเบลล่าใช้คำว่าเราตอนโดนถามเรื่องทริปเดนมาร์กที่ไปเจอคนไทย เบลล่าก็บอกว่าเราสามารถเจอคนไทยได้ตลอด เราก็มีความคิดถึงอาหารไทยด้วย และตัวเราเองก็ไปกินอาหารร้านไทย เบลล่าไม่ได้หมายถึงตัวเองคนเดียวนะคะ แต่หมายถึงเธอและแฟนหนุ่ม
เจอเบลได้
เจอเบลได้ อ๋อ
ไปไกลขนาดนั้นยังมีแบบ
ใช่ค่ะ คือเรามีการคนไทยอยู่ทุกที่จะพูดอย่างนี้ดีกว่าค่ะ คือเราสามารถเจอคนไทยได้ตลอดแล้วเราก็มีความคิดถึงอาหารไทยด้วยไง เราก็ตัวเราเองไปกินร้านไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ที่โคเปนก็ไปงาน Thai Fest เพราะว่าพี่ร้านไทยเขาชวนแล้วก็อยากไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปโผล่ Thai Fest ด้วยที่โคเปน
นี่จึงบ่งบอกถึงความเคยชินที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด และแสดงให้เห็นถึงความเป็นทีมเดียวกันที่เข้ากันได้ดีแบบสุดๆ ถ้าความสัมพันธ์ของเขาสองคนยังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแบบนี้เรื่อยๆ แอดก็คาดว่าภายในปี2ปีนี้ทั้งคู่อาจจะประกาศข่าวดี แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมและจังหวะชีวิตด้วยนะคะ ตอนนี้แอดก็ขอรุ้นขอเขินเวลาเห็นโมเมนต์หวานๆของเขาสองคนก่อนด้วยกันนะคะ